คอมมอนเวลท์เกมครับ ที่ลอนดอนครับปี สองพันสอง ครับกีฬาเครือจักรภพอังกฤษนั่นเอง
ครับ
รองแชมป์โลกอันดับหกครับ ถือว่าเส้นสายก็ใช้ได้เลยนะครับวันนี้ขยับขึ้นมาเจอกับทางคอตโต้ครับทั้งที่แมตช์ไฟล่าสุดนี่ก็แพ้โกลอฟกินมา
ครับ ก็คือโดนวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะครับ ก็มีเซคิโอโมราครับเป็นนักชกเราบอกว่าแดนนี่กิวไม่น่าจะได้ต่อยไฟนี้ครับ เพราะว่า
อืม
สองไฟที่แล้วเพิ่งแพ้แบบหมดสภาพมาครับ ทำไมถึงได้มาต่อยกับคอตโต้อีก แต่ว่าคือเดี๋ยวนี้มวยมันก็เป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าวันนี้เหมือนถูกหวยครับ
วัน ใช่ครับก็ว่ามาต่อยกับไฟแบบนี้ก็มาได้โอกาสกู้กอบกู้ชื่อเสียงกลับคืนมาครับ
กับ
ไฟนี้ มีเงื่อนไขพิเศษด้วยนะครับสำหรับนักมวยทั้งคู่ที่ตกลงกันคือต้องมาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับวันชั่งน้ำหนัก
ใช่ครับ
คือคอตโต้มาได้อยู่แล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเพราะเป็นมวยเล็กที่เลื่อนรุ่นขึ้นมาครับ แต่ว่ากิวก็เมื่อวานก็ชั่งผ่านพอดีครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
พิกัดมิดเดิลเวทนี่หนึ่งร้อยหกสิบครับแต่ว่าก็เป็นสัญญาที่ตกลงกันทำเอาไว้เป็นพิเศษนะครับ
ครับผม
ต้องต้องต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ใช่ครับทั้งที่พิกัดปกติคือหนึ่งร้อยหกสิบเอาละครับมิเกลคอตโต้ดูครับโอ้โหวลีอมตะ
คู่
เสียงเป็นอมตะจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็บัฟเฟ่เลยครับ นี่ครับเจ้าของเข็มขัดครับแชมป์โลกมิดเดิลเวทครับหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์สภามวยโลกครับมิเกลคอตโต้ครับ คนนี้เนี่ยคอมวยต้องบอกว่ารู้จักเป็นอย่างดีครับนี่คือสุดยอดนักชกครับอีกคนหนึ่งของโลกครับ
เป็นแชมป์โลกสี่รุ่นชาวเปอร์โตริกันคนแรกนะครับตั้งแต่รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่แล้วก็ตอนนี้ครับแชมป์มิดเดิลเวทหนึ่งร้อยหกสิบ
ครับ เส้นทางมวยนั้นผ่านมวยดีๆมาเยอะครับอันโตนิโอมาเลมาการิโต้สองไฟครับ
ครับ
ฟาดปากกันเจอกับแมนนี่ปาเกียวเจอฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์
ใช่ครับ
ผ่านมวยดีมาหมดแล้วครับไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้วครับคอตโต้นี่สุดยอดมวยครับ แล้ววันนี้เขากลับมาอีกครั้งในวัยสามสิบสี่ครับด้วยการเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกครับสภามวยโลกรุ่นมิดเดิลเวท
Ladies and gentlemen from Barclays Center, Brooklyn, New York, U S A, welcome to the official kickoff event of National Puerto Rico Day Parade Week twenty fifteen. As Roc Nation and Cotto Promotions, in association with Gary Shaw Productions, is proud to present the main event of the evening, twelve rounds of boxing for the W B C Middleweight Championship of the World.
นี่ครับให้คุณผู้ชมได้ฟังน้ำ เสียงของไมเคิลบัฟเฟ่นะครับยาวๆเลยครับ
Sponsored by Tecate Contracta, Jaber, Tap Out, Tequila Cazadores, Venue Kings, New Resource, and Geico. This contest is sanctioned by the New York State Athletic Commission, Chairperson Melvina Lathan, Executive Director David Berlin, and the World Boxing Council President Mauricio Sulaiman, Supervisor Jill Diamond.
นี่วันนี้ มอริซิโอสุไลมานนะครับประธาน
The three judges at ringside scoring,
ดับเบิลยู บี ซี ก็มาด้วยนะครับ
should this contest go the distance, will be Stanley Christodoulou, Anek Hongtongkam,
นี่ครับอาจารย์อเนกหง ทองคำนะครับคุณสินพงศ์ครับ
and Steve Weisfeld.
ครับ
And inside the ring,
จากประเทศไทยนะ ครับ
in charge of the action at the bell, your referee in charge,
เป็น กรรมการให้คะแนน ผู้ว่าบนเวทีครับฮาวิด็อก
World Championship veteran Harvey Dock. And now, the officials are ready,
พูดถึงอาจารย์อเนกแล้วท่านก็เป็น
the fighters are in the ring,
ประธานผู้ตัดสิน ดับเบิลยู บีซี เอเชียนะ ครับ
and they are ready.
ครับ
วันนี้เดินทางได้รับเกียรติครับเดินทางไปให้
Boxing fans, Aussies, Boricuas, are you ready?
คะแนนคู่นี้ด้วย ครับ เอาละครับเจ้าของวลีอมตะครับพร้อมหรือยังครับแฟนมวยครับ
All the thousands in attendance and the millions watching around the world. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble!
นี่ครับวลีอมตะนะครับ Let's get ready to rumble ครับ
ครับวลีนี้
ไม่พูดไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวคนจัดหักเงินครับวลีนี้
วลีนี้ทำเงินเป็นหมื่น ล้านนะครับต้อง
Introducing first,
ครับ
บอกอย่างนั้นครับ
fighting out of the red corner
อดีตนาย แบบนะครับไม
with his trainer, Graham Shaw,
เคิลบัฟเฟ่ อดีต นายแบบ
wearing blue with red and white.
ภาพยนตร์ครับ
Official weight,
นายแบบ โฆษณาแต่ว่า
one hundred fifty-seven pounds. As a professional, his record stands at thirty-one victories,
มาเป็นโฆษกมวยที่ รวยที่สุดประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งครับใน
including
ครับ
โลกนี้
sixteen wins by knockout
แนะนำได เนกิลก่อนนะครับชนะสามสิบเอ็ดแพ้สามครับน็อกสิบหกครับ
with three defeats. From Harrington Park, New South Wales, Australia,
จากนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย
the challenger, former I B F
วันนี้เป็นผู้ท้าชิงครับ
and W B A World Middleweight Champion, Daniel Real Deal Geale.
เดนิกิลครับอดีตแชมป์รุ่นนี้ครับของ ดับเบิลยู บี เอ แล้วก็ ไอ บี เอฟ ครับ
And his opponent across the ring, fighting out of the black corner with
วันนี้มาในฐานะผู้ท้า ชิง
เอาครับมาถึง
his trainer, Freddie Roach.
ทางฝั่งเจ้าของตำแหน่งบ้าง ครับ
Wearing teal with pink trim, he officially weighed in at one hundred fifty-three and one half pounds.
สิบสี่ เท่ากันนะครับอายุจากคากูอาสครับเปอร์โตริโก
His professional record, thirty-nine victories, including thirty-two wins by knockout against four defeats.
สถิติชนะสามสิบเก้าแพ้สี่ครับน็อกสามสิบ สอง โอ้โหตัวนี้แทบจะไม่เหลือที่ให้สักแล้วครับ
And he has won titles in four different
เนี่ย
อาจจะเป็นงานอดิเรกของแกเลยก็ได้ครับ
weight divisions.
ครับ
การ
Damas y Caballeros de Jagua, Puerto Rico, the five-time world champion, the reigning, defending W B C middleweight champion of the world, Miguel Angel
สักแบบนี้ ครับ โอ้โหนี่แหละครับ ลีลาของ ไมเคิลบัฟเฟ่ครับว่ากันว่าครับ มีคนเคยพูดว่าน้ำเสียงของบัฟเฟ่ทำให้นักมวยรู้สึกอยากจะต่อสู้ครับ
ครับ
การ
ปลุกเร้าดีเหลือเกินครับ
ปลุกเร้าอารมณ์ครับ
มิเกลอังเคลคอโต้จริงคอโต้นี่มีฉายาด้วยนะครับฉายากูนิโต้ครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ถูกใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า เวลาผู้ประกาศประกาศนี่ก็จะประกาศชื่อกลางด้วยครับมิเกลอังเคลคอโต้ก็มันก็ยาวอยู่แล้วครับ
ครับผม
ยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มครับ
วันนี้ผู้ตัดสินบนเวทีนะครับฮาวิด็อกนะครับเป็นผู้ตัดสิน บนเวทีครับมี อาจารย์อเนกของทองคำครับที่ เป็นกรรมการให้คะแนนในการชก คู่นี้ด้วยครับเอาละครับความมันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ การป้องกันตำแหน่งครั้งแรกครับของคอตโต้ครับเจ้าของตำแหน่งชาวเปอร์โตริโก สภามวยโลกครับหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ครับ ยกที่หนึ่งครับคอตโต้ในกางเกงสีฟ้านะครับส่วนกิลสีน้ำเงินครับ โอ้โหเริ่มมาก็ออกหนักๆเลยครับสามหมัดซ้อนครับ มีตัดลำตัวด้วยซ้าย
โอ้กิลตัวใหญ่กว่านะครับเพราะว่าเป็นมิดเดิลเวทธรรมชาตินะครับ
กับ
วันนี้แต่ว่ากิลก็มีคำถามเหมือนกันครับว่าลดเยอะขนาดไหนครับเพราะว่าต้องทำมาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
แล้วก็มาเต็ม max จากที่ตกลงครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคอตโต้เบากว่านะครับโอ้โหดูครับหนึ่งสองแล้วมีซ้ายตวัดเข้ามาครับกิล โดนไปที่หน้าครับเต็มๆเนี่ยครับการกลับมาของคอตโต้อีกครั้งหนึ่งฟอร์มการชกแต่ว่าดุดันจริงๆครับดูครับตัดลำตัวด้วยซ้ายครับ ว่ากิลยังเดินจี้เข้าหาอยู่
เมื่อวานชั่งน้ำหนักนี่คอโต้ชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหก เองเลยครับ เบากว่ารุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทด้วยซ้ำครับ
ใช่ครับ
เรียกว่ามาเบามากครับคอโต้
โอ้โหมาในพิกัดที่บอกว่าฟิตเต็มถังครับต้องบอกอย่างนั้นครับ
ใช่ครับ
อาครับคอตโต้ครับ
กิล ปกติไม่ใช่มวยหมัดหนักครับแต่วันนี้เขาตัวใหญ่มากครับ ต้องดูว่าถ้าคอโต้โดนของกิลเข้าไปเต็มๆจะทนได้หรือเปล่าครับ
เนี่ยครับเป็นมวยขวาทั้งคู่นะครับทั้งกิวและคอตโต้กิวนี่ ต้องบอกว่าเป็นนักมวยสากลสมัครเล่นมาก่อนครับอดีตเหรียญทองคอมมอนเวลท์เพราะฉะนั้น basic มวยนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับอยู่ที่ใจเท่านั้นเองครับกิวว่าวันนี้จะขึ้นมาเต็มร้อยกับคอตโต้หรือเปล่าโดนตวัดซ้ายไปครับกิวพังงะออกไป คอตโต้วนออกครับ
กิวนี่ก็ถ้ายังไม่โดนก็ ยังพลิ้วอยู่นะครับต้องดูครับว่าถ้าโดนบ้างแล้วครับใจจะเป็นอย่างไรครับกิว
ครับ มีคำถามครับจากแฟนมวยว่ากิวนั้น วันนี้ต้องสวมหัวใจสิงห์ครับในการขึ้นมาเอาละครับดูยับซ้ายครับของคอตโต้เข้าเต็มหน้าเลยครับดูครับโอ้โหซ้ายขวาแล้วมีตวัดขึ้นบนด้วยครับคอตโต้
ครับ วันนี้ดูกิวมาแบบดุดันเลยนะครับไม่กลัวพลังหมัดของคอตโต้ครับ คือมั่นใจว่าเขาใหญ่กว่าครับ
โอ้โหใหญ่ธรรมชาติครับแต่ว่าอย่างที่คุณสินพงษ์เรียนผู้ชมนะครับลดน้ำหนักมาพอสมควรครับกิว
ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะต้องรีบเร่งตั้งแต่ยกแรกๆด้วยนะครับเพราะว่าถ้ายืดเยื้อไปแล้วก็ลำบากครับ
เอาละครับยกที่หนึ่งนะครับออกหมัดกัน ถือว่าหนักๆพอสมควร อย่างจี้เขาหาครับกิวคอตโต้ก็วนครับมีจะออกขวาครับหลอกยับซ้ายเข้ามา ดูครับ basic ลีลานี่สวยงามครับกิวครับตามสไตล์มวยสากลสมัครเล่นเลยครับ แหมโดนตุยท้องไปทีนึงครับกิว คอตโต้ครับยับซ้ายยังฉากหลบออกมา
ยกแรกก็ยังไม่เดินครับคอตโต้ดูเชิงอยู่ หมดยกที่หนึ่งครับ
My body head,
เฟรดดี้โรชครับเทรนเนอร์ที่มุมของคอตโต้
back to the head, all right?
ดูไฮไลท์ในยกที่หนึ่งครับนี่ครับล้วงลำตัว หมัดซ้ายของคอตโต้ครับ ก่อนการชกนะครับเฟรดดี้โรชก็บอกครับว่าเป้าหมายวันนี้คือจะต้องเล่นลำตัวเลดี้กิลครับ แต่ว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่ากิลยกแรกๆยังดูพลิ้วอยู่ครับ
อาจจะรู้เลยครับว่ากิวนั้นก็ลดน้ำหนักมาป่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเฟรดดี้โรชบอกว่ากิลน่าจะมาวันชกเนี่ยน่าจะหนักถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์เลยนะครับ
ครับ
ตามภาษามวยที่ลดน้ำหนักครับก็จะน้ำหนักก็จะเด้งกลับขึ้นไป
นั่นคือแผนครับของทีมงานคอตโต้ครับ
ใช่ครับจะเล่นลำตัว
ยกที่สองครับเดี๋ยวดูครับว่าจะเน้นโอ้โหแต่ว่าแหมมีออกหมัดขวาสวยนะครับกิวแต่ว่าคอตโต้ก็ตอบโต้มาได้ดี
คอตโต้สู้นี้มีฮุกซ้ายสวนไปนะครับ นี่ครับหมัดอันตรายของคอตโต้ที่ต้องจับตาครับฮุกซ้ายครับ
ฮุกซ้ายครับหมัดอันตรายแล้วก็มีอัปเปอร์คัตซ้ายครับที่น่ากลัวครับคอตโต้ที่ออกหมัดได้ สวยงามดูครับตวัดซ้ายครับเล่นลำตัวครับ ตัวกิวยังเฉย
เป็นมวยขวาแต่ว่าหมัดหน้าดีมากครับคอตโต้
ครับ คือต้องตรงว่าเป็นพรสวรรค์เลยนะครับ แล้วการได้เฟรดดี้โรชมา train ด้วยนี่แหมยิ่งทำให้ดู น่ากลัวขึ้นครับ อ่าครับกิวครับยังปักหลักอยู่ครับโอ้โหมีว่าดูครับทิ้งขวามาแต่ว่าวืดไปโดนคอตโต้สวนกลับมาครับ จ้องเขม็งเลยครับอายุเท่ากันนะครับสามสิบสี่ปี เจ้าของตำแหน่งแชมป์ครับกางเกงสีฟ้า
คอตโต้ก็ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าไฟหน้าเตรียมที่จะทำเงินมหาศาลแน่นอนครับ
โอ้โห
เรียกว่าเงินกองอยู่ตรงหน้าครับต้องผ่านไฟนี้ไปก่อน
ครับ
จะไปเจอกับทริปเปิลจีหรือว่าซาวาวาเลสครับก็เดี๋ยวค่อยตกลงกันอีกทีครับ
โอ้โหสองคนนั้นใครก็ได้ครับแต่ว่าคอตโต้นี่
ครับ
make money แน่นอนครับ อ้าวมี ยังไงครับกรรมการ เสียหลักลื่นล้มไปเองครับ ซ้ายขวาครับมาตัดลำตัวครับทางด้านของคอตโต้ ยับซ้ายครับยังไม่เข้าครับกิว
ดูคอตโต้ก็ยังไม่เดินนะครับแผนอาจจะรอ ช่วงยกท้ายๆหรือเปล่าครับค่อยเร่ง
แต่ดูวันนี้การป้องกันตัวของกิวนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับดูครับมีการ์ดสูงครับเพราะว่าต้องบล็อกซ้ายที่สวนมาครับของคอตโต้ โอ้โหหนึ่งสองครับแลกกันครับโดนทั้งคู่ อาจจะไม่ใช่มวยที่มีน้ำหนักหมัดที่ต้องบอกว่าโป้งเดียวจอดนะครับทั้งคู่นะครับ แต่ว่ามีเบสิกการชกที่สวยงามครับ
คอตโต้เนี่ยเป็นมวยมีวินาทีทองนะครับ
ครับ
ถ้าคู่ต่อสู้ออกอาการเมื่อไหร่ตามเข้าไปซ้ำเร็วมาก
ยกสองก็ปักหลักยืนแลกกันครับอ่าครับยี่สิบเอ็ดวินาทีสุดท้าย
เนี่ยครับวันนี้ดูจะเน้นลำตัวพิเศษครับคอตโต้ พยายามจะเล่นล่างก่อนครับ
กิวนี่ก็รู้เลยครับบล็อกแน่นเลยครับนะครับคอตโต้หนึ่งสองมายังติดการ์ดอยู่ กระแทกยับซ้ายเข้ามาครับกิวก็สวนมาเหมือนกันครับนี่ครับโอ้โหมีฮุกซ้ายครับ ออกได้เร็วครับคอตโต้ครับ สองยกแรกต้องบอกว่าออกหมัดกัน หนักๆเลยครับทั้งสองคน โอ้โหนี่ครับฮุกขวาครับตัดลำตัวครับคอตโต้แล้วฉากออกมากิวก็สวนครับแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าครับ มี ขวาตรงครับแต่มันติดการ์ดอยู่ โอ้คอตโต้ยับสวยครับสามหมัดซ้อนเข้าหน้าครับ
กิวนี่มีสถิติแปลกอย่างหนึ่งเลยครับคือไม่เคยชนะที่สหรัฐอเมริกาเลยครับ มาต่อยที่นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับสองไฟต์ก่อนหน้านี้ก็แพ้ครับ แพ้ดาร์เรนปาร์เกอร์แล้วก็แพ้โกลอฟกิน จริงๆก็ถือว่าเป็นมวยท่าทรหดใช้ได้นะครับยกเว้นไฟต์ที่เจอกับโกลอฟกินเนี่ยครับ ไปไวเกินคาด
ครับ กิวนี่ก็ เคยชกกับนักมวยไทยนะครับเจ้าเอ็มนะครับภาคภูมิแจ้งโพนาครับสมัยที่ภาคภูมินั้น
ครับ
turn pro นะกิวก็ชนะไปได้ อดีตฮีโร่ของเราเหมือนกันครับในมวยสากลสมัครเล่นนะครับภาคภูมิแต่ว่าเจอกันมวยอาชีพนะครับ
ครับ
แต่เนี่ยกิวแม่พูดถึงออสเตรเลียแล้วแม่แฟนมวยรุ่นเก่าต้องจำได้ครับเจฟเฟเนก
ใช่ครับ ผู้ปรับเก่าของสามารถพยัคฆ์อรุณ
ครับแล้วก็ยอดมวยของชาวออสเตรเลียครับเอาครับ วันนี้กิวจะทำได้ดีขนาดไหน เจอกับคอตโต้ครับ ก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่ครับกิวยังปิดป้องอาวุธได้ครับดูครับอัปเปอร์คัตซ้ายของคอตโต้ครับอย่าเผลอไม่ได้ครับถ้ากาดเปิดที่คอตโต้ตวัดขึ้นเลยครับ กิวยังดึงออกไปได้
คอตโต้ดูก็ยังไม่เร่งนะครับ
อ่าครับ
ยกที่สาม ยังต่อยวงนอกอยู่ครับคอตโต้
คือประสบการณ์ครับคอตโต้เนี่ยเป็นมวยที่ต้องบอกว่า รู้จังหวะผ่อนผ่อนครับแต่ว่าวินาทีทองนี่แหมแกไม่ปล่อยผ่านครับคอตโต้ อ่ะครับกิวสวนมาหนักๆครับซ้ายแล้วมีแหมขวาครับอัปเปอร์คัตแต่ว่าไม่โดนครับ แหมดูวันนี้ครับคุณสินพงศ์ครับดูเหมือนตั้งใจมาสู้จริงๆครับกิว
ใช่ครับ คือก็เป็นโอกาสของเขานะครับอายุก็เยอะแล้วนะครับสามสิบสี่นั้นก็ ถ้าจะกลับมาก็ต้องไฟนี้แล้วครับกิว
นะครับช่วงท้ายยกที่สาม คอตโต้ครับกระแทกซ้ายเข้ามา
หมายเพราะว่าอย่าลืมว่าในทางกลับกันนะครับถ้ากิวชนะขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีโอกาสไปทำเงินกับ
โอ้โห
ซาอูนาวาเลสนะครับหรือว่า rematch กับโกลฟกินได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ
ใช่ครับ คือรถพัฒนาคอตโต้วันนี้แจ้งเกิดเลยครับ
ใช่ครับ
ชื่อฉันเป็นรองครับลองดูครับคอตโต้ กิวจะผ่านไหม สิบวินาทีสุดท้ายครับอ่ะครับมียับซ้ายครับคอตโต้ก็ยังวนไปเรื่อยครับยังไม่เร่งนะครับคอตโต้ครับในช่วงสามยก ดูครับอ้าวครับโอ้โหมีปิดวินาทีทองยังไงครับมา กิวบอกมาเลยครับ
กิว แต่ปัญหาคือยกท้ายๆเนี่ยครับการลดน้ำหนักเยอะมากครับของเขาจะส่งผลขนาดไหน
ครับ อยู่ที่ใจแล้วนะครับเดนิเอลกิววันนี้ครับโอกาสมี อ่าครับยกที่สี่ครับ คอตโต้เดินลุกใส่เลยครับแม่กิวสวนขวามาสวยครับมียับนำด้วย คอตโต้ยังวนออกมา ดูครับมาออกสามหมัดเลยครับคอตโต้ครับยังไม่เข้าครับกิวยับซ้ายเข้ามาครับ พยายามที่จะแหวกการ์ดคอตโต้บ้างครับแต่ว่าคอตโต้นี่ การป้องกันตัวก็โอเคเลยครับใช้ได้อยู่แล้วครับมิเกลคอตโต้ ประสบการณ์สูงครับอ่าครับเดินจี้มาโอ้โหยกนี้โอ้โหตัวซ้ายล่วงเลยครับ โอ้โหหัวฟาดเลยครับกิว
โอ้โหแล้วเวลาเหลือเยอะด้วยครับสองนาทีเกือบเกือบครึ่งเลยครับนี่แหละครับฮุกซ้ายครับหมัดเด็ดของคอตโต้ครับโดนเต็มเต็ม โอ้กิวจะรอดหรือเปล่าครับเวลาเหลือเยอะมากครับ วินาทีทองแล้วครับคอตโต้
เอาเลยครับไล่แล้วครับคอตโต้ครับจะรอดหรือเปล่าครับโอ้โหโดนขวาเป๋อีกแล้วครับคอตโต้ ติดเชือกแล้วครับมาออกมาไม่ได้ครับ คอตโต้ ดูครับค่อยๆแล้วครับเพราะเวลาเหลือเยอะเลยครับคอตโต้ครับขวา ดูครับซ้ายขวาโอ้โหไหวไหมครับกิว ติดเชือกแล้ว มาจะไหวหรือเปล่าครับยัง ต้องประคองตัวออกมาครับมาดูครับมีสวนมีโต้ขึ้นมาโอ้โหโดนอีกแล้วครับมาขวาครับคราวนี้ครับ นับสองครับ
โอ้โหอีกหนึ่งนาทีสามสิบวิครับ จะรอดหรือเปล่าครับ โอ้ยใส่หน้าไม่เอาครับนี่แหละครับเหมือนไฟกับโกลอบกินเลยครับใส่หน้าครับไม่เอา จบเร็วเลยครับคอตโต้ ชนะ ที เค โอ มายกนี้เองครับ
โอ้โหแล้วคือยกนี้เป็นยกที่คอตโต้เหมือนจะเดินเป็นยกแรกเลยครับ
ใช่ครับคือเริ่มจะเร่งครับแล้วก็มีจังหวะแรกกันแล้วแม่กิวไปโดนครับพลาดครับฮุกซ้าย หงายหลังเลยครับ โอ้จากนั้นก็เจอซ้ำไปชุดใหญ่ครับ คนนี้ครับ เบื้องหลังความสำเร็จการกลับมาของคอตโต้ครับเฟรดดี้โรช
โอ้โห แต่ว่าคุณสินพงศ์ครับวันนี้ต้องบอกว่านับแรกเนี่ยตวัดซ้าย จังหวะนั้นดูแล้วกิวก็ไม่น่าจะลุกไหวนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหหัวดีว่ามีเชือกรองไว้อยู่ไม่งั้นเนี่ยมีโอกาสฟาดพื้นเลยครับ
แล้วก็มาโดนซ้ำอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ว่านับสองเนี่ยเป็นจังหวะที่กิวเองก็พยายามจะออกหมัดโต้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนี่ครับฮุกซ้ายครับโอ้โห
นี่ครับ โอ้โห
เต็มเต็มครับ
ขวาหล่นครับจังหวะออกซ้ายครับแล้วขวาตกโดนตวัดสวนเลยครับโอ้โห
เรียกว่าร่วงตามหมัดเลยครับอันนี้อาจจะมีหัวชนกันนิดนึงครับแต่ว่านี่ครับ
โอ้โหนี่ครับ
หมัดเด็ดของคอตโต้ครับ
ไม่เห็นครับคุณสินพงศ์ครับจังหวะออกซ้าย มาอีกทีนี่หมัดเข้ามาแล้วครับ
ครับ นี่ก็เป็นจังหวะ โดนซ้ำนะครับคือกิวก็ต้องพยายามโต้ครับ เพราะว่าผู้ตัดสินก็จ้องอยู่แล้วนะครับ แต่พอจังหวะจะออกหมัดโต้มาก็โดนสวนครับเป็นหมัดขวาครับ เนี่ยครับช่วงนี้ก็พยายามจะออกหมัดโต้แล้วครับกิว
เนี่ยครับขวาเนี่ยครับโอ้โห
ไม่ครับ ยืนไม่อยู่ครับโดนเต็มศีรษะ
ซ้ายทีขวาทีครับมาหนักๆครับกิวไม่ไหวครับเนี่ยครับแต่ว่าลุกเร็วนะครับแต่พอลุกแล้วตัดสินใจไม่สู้ต่อครับดูครับคุณผู้ชมครับ จังหวะนับที่สองครับเนี่ยครับขวา เข้าขมับครับกิวทิ้งตัวครับ
ยืนไม่อยู่ครับแล้วก็พอลุกขึ้นมาก็คงจะเห็นนะครับเวลามันเหลือเยอะครับ คือลุกขึ้นมาก็โดนยำอยู่ดีครับ ก็เลยตัดสินใจไม่เอาดีกว่าครับกิว
โอ้โห
ไม่แต่ว่าคือพอแพ้แบบนี้มันก็ ก็ยิ่งมีเครื่องหมายคำถามไปอีกเลยครับว่า ใจเป็นอย่างไรครับโอ้โหคอตโต้
ครับ
ขึ้นมารุ่นมิดเดิลเวทแล้วพลังหมัดนี่ถือว่าหนักขึ้นครับ
โอ้นั่งซึมเอาครับคุณผู้ชมครับเราลองไปฟังเวลาอย่างเป็นทางการครับในยกที่สี่
Ladies and gentlemen, referee Harvey Dock has to step in following the second knockdown in round number four. The end comes at one minute, twenty-eight seconds of that round.
หนึ่งนาทียี่สิบแปดครับ
The winner by T K O victory, victory number forty, knockout number thirty-three, still the W B C
นี่ครับโอ้โหมอริซิโอสุไลมานฆ่าได้เองเลยครับ
ครับ
De Caguas, Puerto Rico.
ในยกที่สี่ครับ ดูครับสร้างสถิติชนะสี่สิบครับแพ้สี่ น็อกเอาท์สามสิบสามครับมิเกลคอตโต้ไม่เคยเสมอใครครับ เจ้าของแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี ครับ ป้องกันแชมป์ได้ครับ
แพ้สี่ของคอตโต้นี่ก็คือแพ้มาการิโต้นะครับแพ้น็อกยกสิบเอ็ดแพ้ปาเกียวครับแพ้น็อกยกสิบสองแพ้คะแนนฟลอยด์แล้วก็แพ้คะแนนออสตินเพราครับ พูดแต่ว่าพอขึ้นมารุ่นมิดเดิลเวทเราน่ากลัวครับก็ทำให้รุ่นมิดเดิลเวทเนี่ยมีสีสันขึ้นอีกเยอะเลยครับ ต้องตามเลยครับว่าไฟหน้าจะต่อยกับใครครับ
โอ้โห คือตอนนี้พิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบนี่ต้องบอกว่ากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับคุณสินพงศ์
ใช่ครับคือประกบกับคาเดโลอาวาเลสก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปครับว่าไฟที่คอตโต้มาชั่งน้ำหนักเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นเจอกับคาเนโลนี่ก็เหมือนรุ่นเดียวกันครับ
ครับ ครับหรือจะขึ้นไปเจอ สามจี
ใช่ครับ
โกลอฟกินก็ได้
ก็อาจจะต้องมีทำให้คือเหมือนกับว่ากำหนดให้ สามจี ลดน้ำหนักลงมานิดนึงครับ
ครับผม
เพื่อที่ว่าคอตโต้จะได้ไม่เสียเปรียบเยอะ
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าคอตโต้กลับมาคราวนี้กลับมาโกยเงินแท้จริงเลยครับ
ครับ
แล้วฟอร์มแบบนี้ครับโอ้โหคุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นแล้วนะครับช่องแปดถ่ายทอดสดให้ได้ชมว่า มิเกลคอตโต้ครับ แจ๋วขนาดไหนครับในวัยสามสิบสี่ปี
ก็เรียกว่า ให้ คุณผู้ชมได้เรียกว่าเทียบฟอร์มกันเลยครับเพราะเราถ่ายมาตั้งแต่ซา
ครับ
Hooked up with Freddie Roach, the old Miguel Cotto is back.
แม็ก ซ์เคเลแมนนะครับโฆษก
What is it like to score a knockout like that in New York City, where you scored so many memorable wins?
You know, being, being, being here after ten hard weeks in L A, training with Freddie, and perform like that just make me feel like the Miguel from the two thousands, you know, two thousand ten, two thousand, two thousand four. And, and I feel good, you know. I said Freddie a couple minutes ago, he is the best thing who ever happened to my, to my career. And it is. He is the best thing ever happened to my career.
What is it about Freddie that's enabled you to rediscover this fighter, this guy who comes in and destroys opponents with left hooks to the body?
ก็ต้องบอกว่า ผลจากการชกบอกว่าการซ้อมหนักนะครับของ
Freddie is a humble,
ใช่ครับ
เขาในความร่วมมือกับทางเฟรดดี้โรชด้วยครับให้
simple guy who
ก็ชม
เครดิต
always came with the
เฟรดดี้โรชเลยนะครับ
ครับ
best,
แล้วก็บอกว่า เป็น
trying to get the best from you.
ต้องบอกว่า
Having that from him
ความรู้สึกที่ดีครับใน การกลับมาชกที่นิวยอร์ก
just made me
ใช่ครับ
คือ
be
มีผลการชกที่ดีนะ ครับ
better every day.
คือผู้ใหญ่ก็ถามว่าแหมรู้สึกยังไงนะครับ
Miguel,
ที่ชนะสวยงามแบบนี้ในนิวยอร์กนะครับ
we all know you're able to box, and you were boxing very well in the
ครับ
โต้ยก็ บอกว่าซ้อมหนักแล้วก็ทำให้ความรู้สึกเขา
first round. But when you got back to the corner, Freddie seemed to want to see some more
เหมือนกลับไป เหมือนสมัยปีสองพัน สองพันสี่ อะไรพวกนั้นนะครับ
ครับ
aggression from you. What were you thinking at the end of that first round?
I, I just started to uh, start to establish my own path to fighting, and I think we did it, we did it well, but Freddie just pulled me to get more and more. That, that's, that's his style, and that's what, what I like about him.
Were you trying to set him up with the left hook upstairs? Because you went from boxing very smartly to looking like Joe Frazier with that left hook on the top.
I just, I just try to, to do my best. I, I catch him. I caught him with, with a, a, a really hard left hook, and I just wanted to repeat it again.
We'll show it to you. Here's the first one in the fourth round. You tell us what you see.
ก็มีให้ดูภาพด้วยนะครับ
Was just moving to
คือคอโต้ เขาก็พยายามบอกว่าเนี่ยฮุกซ้ายเขาก็พยายามจะออก
my left and
ให้
he just pulled, pull his
แรงที่สุดนะครับ
right hand down, and that was the perfect moment for my left.
และนี่ครับ ก็ผล
How have you been able to carry the punching power
กิว ร่วงตาม หมัดเลยครับ
up to middleweight? You have an opponent tonight who weighed in over a hundred eighty pounds in street clothes by the time he stepped in the ring tonight. Why do you think you've been able to carry your power up?
The way, the way, the smart way we, we've been doing working for my last three fights in L A with Gabby McMillan, with Freddie Roach, just make, make me feel like never before, you know? Make me once and ask for me for more every day and every day. That, that's, that's the explanation.
พี่เองก็ถามนะครับว่ากิววันนี้มาเนี่ยน้ำหนักน่าจะประมาณสักร้อยแปดสิบ
So now it looks like in your immediate future, you